สวัสดีครับ ป้า ผมขอทำคลิปนะ ป้า
อืม
ขอทำคลิปนะ
อืม
แบบ
ลำแนวพิมพ์ดิ
ไม่ ต้น
ระเบิดระเบิดผมบอกเลยว่าโดนทีนะครับนะไส้แตกโอเคหนึ่งสองปล่อยไป ตู้มเรียบร้อยนะครับโอ้
อืม
สวัสดีครับ
ไปไหน
ตอนนี้เราอยู่ในช่อง
ไปไหน ไปไหน
ดีเจปูนะครับ เราอยู่ในช่องดีเจปูตอนนี้
ศูนย์ห้าสองนี่จังหวัดไหน
ปัดดูเลย
นะ
ปีดาบัว
โทรมาสองรอบแล้ว
เดี๋ยว
อืม
โอ้โหโอ้เอนเดอร์แมนตาย
ไม่ต้องห่วงขาแกถึงแม้จะเดินไม่ได้แต่ฉันจัดให้พวก
ไม่เอาไม่เอา
โอเคเอาล่ะ แล้วก็ฉันก็จะขึ้นรถขึ้นยังไงวะแก๊ป นี่แหละจึ๊บไป เอกนี่โอ้โหไม่ไม่ไอ้คอยโอ้มึงทำอะไรวะเนี่ยอ๋อมึงร่างซอมบี้ที่ขาขาดไม่ได้นะเว้
สวัสดีตอนนี้เรากำลังเดินทางต่อนะครับแต่
ย แล้ววันนี้นะครับเราจะเออไปสำรวจถ้ำไหม
ที่เจผมบัก
พวกเราไปสำรวจถ้ำกันเถอะฉันคิดว่าถ้ำนี้น่าจะเจ๋งน่าดูเลยนะเราสามคนเนี่ยถูกคนลงนายด้วยนะไอ้คอย
แต่ผมก็เล่นต่อไปจนผมมีเป็นหมื่น จนผมมีตังค์เป็นหมื่น
ฉันว่านายควรจะไปก่อนนะ
ดู เป็นหมื่นนี่
อย่างนั้นเหรอใช่แล้วโอเคนี่นี่ลงไปนี่ลงไปโอ้โหทำอะไรนะเอามึงลงไปทำไมล่ะโง่ไปโอ้ยเอาละท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับได้มีผู้ก่อการร้ายมากมายนะครับนั้นหลุดออกมาจากเอ่อคุกใต้ดินนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าเราต้องทำการระเบิดสะพานทิ้งนะครับนะไม่ให้คนร้ายนั้นหนีออกข้ามประเทศไปได้นะครับนะไม่งั้นมันจะเป็นข้อของพวกเรานะฮะซึ่งตอนนี้นะครับกองกำลังของพวกเรานะครับก็ได้เตรียมปลาแซลมอนนะครับนะกับ missile นะครับ
ตอนนี้นะ ซอมบี้ หยุดอย่ามายุ่ง โอ้ยโอ้ ย อยู่ในช่องนี้เจ็ดโอ
ชื่ออะไรวะโอเค
แต่
ไม่ใช่นะครับเราต้องเป็น missile เอง
ตอนนี้เรากำลังขับไปนะครับโอ้ยเกมบั๊กอีกแล้วโอ้โหเพิ่มไม้ฟรีๆอีกแล้วดู
ไว้
ทุกคนดูไม้ผม
โจมตีผู้ก่อการร้ายแล้วอยู่จากในบ้านไป
พวกนี้ อีก ไป
เอาล่ะตอนนี้นะครับเรามี missile นะครับนะไม่รู้ว่ามันจะแม่นแค่ไหนนะครับนะจากการกะระยะทิศทางแล้วมันน่าจะออกไปไกลเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวัด
เดี๋ยวให้ดู เนี่ยไม่แต่ว่าไม่ต้อง เดี๋ยวก็ดูไม้ไปเถอะ
หันดีไปแล้วน่าจะโดนแล้วแหละนะครับนะโอ้โหทันทีเลยโอเคหนึ่ง สอง
ดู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 
ปุ๊บเอาแล้วรถมาแล้วนะครับลุกจัดไป โอ้ ไม่ โดนเจอ missile ประเทศไทยแล้วโคตรเจ๋งเลยเนี่ย ผมดูแล้วมันไม่โดน
อืม
ก่อนเอาแล้วพวกเราจะไปแล้วไม่ตายประเทศไทยโอ้
อืม
โอ้ ไม่โดนอีกแล้วว่ะโอ้พวกเรายิงได้สองครั้งเลยหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลัง ตีซอมบี้ที่ขึ้นมา
เตรียมพร้อม พร้อมเอานี้ไปแล้วพร้อมแล้วพร้อม
นะครับตอนนี้เรากำลังตีซอมบี้นะครับ
โอ้ โหนั่นสิโอ้โห
ตอนนี้มันมา
เอาละครับตอนนี้
ตุเมืองเราเต็มเลยดูดิ
มีพวกมี
เพราะเมื่อไหร่มันจะหยุดเบิกเมืองเราทุกคนรู้ไหมครับ
แดงด้วยโอ้จะเฮลิคอปเตอร์เลยเอาล่ะตอนนี้เราจะตั้ง
ต้องจะรีใหม่ ผมลองทำสิ่งนี้ดูแล้วกัน
ทำสะพานของจริงแล้วนะครับนะสะพานประเทศไทยจะไม่ปล่อยให้พวกนั้นข้ามมาได้เตรียมพร้อมกด
คืออะไรผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วสิ่งนี้ เราทุกคนขึ้นมา
ยิง ลูกกระสุนลูกไฟของเรา
อ๋อ
มาแล้วนะครับนะเอาละพร้อมต่อไป
เมืองอะ เต็มแล้ วเราต้องไปเมืองสองแล้วใช่ไหม
โอ้ ไม่
นี่ไงผิดว่าแล้วเมืองสอง
นะครับ โดนไฟว่ะผมว่าผมว่าโอเคนะว่าตรงนี้นะนี่ต้องชูประมาณนี้เลยเออนี่ต้องชูต้องชูสูงๆนะครับนะเออนี่เราธงชูประมาณนี้เลยเอาละพวกเราเตรียมพร้อมสามสองไป
อ๋อ เราต้องเรียกเฮลิคอปเตอร์มา
ไปแล้วนะครับ โอ้ เป็นไง โอ้มันปลิวหายไปเลยโอ้พวกเราทำสำเร็จไอ้คอยพวกเราทำสำเร็จอ้าวพวกเราทำสำเร็จจริงๆว่ะก็บอกแล้ว
นี่คืออะไร อ้าว อ๋อ
เราเป็นผู้นำสุดยอดจริงๆนี่พวกฉันว่าต้องเลี้ยงฉลองด้วยดีนะวิถีของประเทศไทยของเราแบบไหนนี่แบบเปรี้ยงปร้างไปเลยนี่อู้นายคิดดีแล้วเหรอเอออันนี้มันถังน้ำมันนี่โอ้จะดีเหรอไอ้คอยโอ้ใช่จะดีเหรอไอ้คอยโอเคมันต้องดีอยู่แล้วดิมันต้องดีอยู่แล้วเอาเพื่อนเรามาเลี้ยงฉลองกันเยอะๆอ่านี่นี่อ้าวเอามาให้หมดเลยนี่มาด้วยกันพร้อมพร้อมหน้าพร้อมตาอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันเริ่มระเบิดแล้วโอ้ดีนะมันระเบิดด้านล่างของพวกพวกเราไม่เป็นไรนะทุกคน
กลับไปเดินต่อ ตอนนี้ ตอนนี้เราเข้าเกมสว่างนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปรับภารกิจอยู่ตอนนี้ผมกำลังหาภารกิจรับครับ
พวกเราไม่เป็นไร โอ้แต่ชิบหายแล้วมันมีอันนึงไฟติดว่ะพวกเราจะเป็นไรไหมเนี่ย
ปีโจรอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งนะครับเป็นอยู่คอนโดกำลังโดดอยู่ครับ
ไม่เป็นไรครับแค่นี้เองก็แค่ไฟเท่าไม้จิ้มฟันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งอ้าวโอ้โอ้โอ้
นี่เรามาถึงแล้วนะครับ อ้าวนี่มันโรงแรมนี่
โอ้เย่
ก็ภาคมั่วเลย
นี่มึงดูแขนขากูดิแม่งหลุดออกจากกันแล้ว
ไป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  นี่ตายยิงบ้าเลย นี่มัน เอ เค นะ
อร่อยอร่อย เข้มเอา อร่อยยังไงพี่
เดี๋ยวเบื่อรู้แบบ
สยบกลิ่นกาวสบู่เดตอดูโอแอคชั่นให้กลิ่นหอมสะอาดมั่นใจ
เร็วเร็ว
ไฮจีซูเปอร์เกรดพลัสสี่ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้เด็กผ่าคลอดสูงหกคะแนน
นี่ฉันว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ
เร็ว
เราจะต้อง
เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง
รักษาวัฒนธรรมประเทศไทยเราไม่ให้พวกเรานั้นพัฒนา
น่ะ
ล้าหลังกว่าคนอื่นให้ได้ ว่ามาแม่งแปลกๆมันมาจากกูนี่นะกูไปไหนโอเคไปเดี๋ยวกูพามันขึ้นไปโอ้ฉันไม่ชอบที่สูงฉันไม่ชอบที่สูงไอ้คอฉันไม่ชอบที่สูงเออนะขึ้นมากับกูแป๊บเดียวเองเอออู้ไม่นะมึงจะพากูไปโดนพระอาทิตย์เผาเลยไม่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 กูทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกโอเคงั้นก็ดีเพราะว่ากูจะปล่อยลงมาต่างหากโอ้พูดไม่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 หมายความว่าไง
เรายิงยิงยิงแล้วพอพอเร็วเร็ว โอเค ไป เรามาเร็ว เก็บตังค์ไม่ก่อนไม่ก่อน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาล่ะโอ้ชีพหายแล้ โอ้แม่งไอ้เหี้ยลง
ตอนนี้นะครับเรากำลังอัปเกรด
ตายแล้วอ่ะลงไปโคตรลึกเลยดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายแล้ว
แบบ นั่นนะครับ
ฉัน
อันนี้มันบังตอนที่เอาไว้กดถ่าย
รู้สึกว่าฉันโอ้โหยังไม่ตายเฮ้ยตายฉันไม่ตายอู้เอาโดดแล้ว
มันบังครับ <coughs> ตอนนี้เราก็เล่นได้ตามสบายแล้วนะครับ
โอ้โอ้มันยังไม่ตายจริงด้วยท่านผู้ชมเอาล่ะเอามันขึ้นฝั่งก่อนเออเอามันขึ้นฝั่งแล้วก็เออเออเออเป็นไงบ้างโอ้
โอ้โห อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
ว้าว โคตรเจ๋งเลย
โอ้จบไม่ยากจริงขอบใจนะที่ช่วยฉัน
ไปไปยิงปั๊ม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 เดี๋ยวยิงยิงโอ้ยเจ็บ
โอเค ฉันว่าฉันฉันโอเคแล้วขอบคุณที่ช่วยฉันนะ
เดี๋ยวยิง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 ตาย
ขอบคุณจริง
ไอ้แน่เอฟบีไอโอแบบ
ขอบคุณจริงว่าแต่ตัวเราอยู่ด้านหลังนายน่ะ
เร็วพวกโจร ข้างหลังเพียบเลย
ตัวไหนอู้นั่นไงมันวิ่งมาแล้วน่ะอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ชิบหายตัวใครตัวมันไรพวกอ้อโอ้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 
ตอนนี้เราวิ่งเลย
กูตาย เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมโดนฝูงอบังก้านะครับไล่ล่ามันกำลังไล่เก็บทุกตัวนะครับดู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 มันดูมันมันไปไหนโอ้โหมันกำลังไล่ล่านะครับดูดิผมจะต้องหาวิธีนะครับหนีอบังก้าให้ได้มันขึ้นมาแล้วชิบหายแล้วมันขึ้นมาแล้วเอาล่ะเพราะฉะนั้นผมต้องเอาเพื่อนผมไปช่วย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อีนี่ตาย เอ้ยโอแบบ
ถอยรอเพื่อนได้ถอยเข้าไปเอาเพื่อนหัวไม่ใช่หรอกกูจะมึงมาถ่วงเวลาเฉยๆอู้อ๋อเอาล่ะบังก้ามันมาแล้วมันโดดมาแล้วพวกเรา
เราเราวิ่งวิ่งวิ่ง เร็ว
โอ้โหไม่เห็นช่วยอะไรกูเลยกูจะเอามึงมาถ่วงเวลาเฉยๆแหละไม่มีอะไรหรอกแล้วจากนั้นผมก็จะขับรถ
แต่นี้เรา เตะไป
หัวรถขับขับมึงขับไปไหนไปแล้วไปแล้วไหลไปเลยโอ้โห
ไปเร็วเร็วยิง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 เร็ว เร็วเร็วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเร็วเร็วเร็วเตะประตู
มันโดดแล้ว อะไรวะเนี่ย เอา
ป้อมโดนทนเร็วเร็วยิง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 ไว้ยิงไม่โดน
ไหลไปเริ่ม เลยอ๋อ เริ่มขับอีกแล้วขับดิว่าขับขับรถทำไมมึงขับไปเองวะเนี่ยโอ้ยเอ้าทิ้งกูไว้คนเดียวด้วยแล้วมันพูดอะไรของมันวะเนี่ยมันพูดภาษาบังก้าว่ะดูดิ
โอเค ออก เร็วเร็วยิง
มันทำรถ
ยิง
เลยดูดิมันแค่เดินผ่านรถแม่งพังเลยกูอ๋ออ๋อกูบินอยู่มันก็ฆ่ากูได้ก็พวกนี้
เร็ว
เอาละครับตอนนี้ท่านผู้ชมบังก้ามันกำลังข้ามฝั่งมาหาผมอีกรอบนึงนะครับเพราะตอนนี้ผมเกิดใหม่แล้วเออผมคิดว่าต่อไปผมน่าจะต้องใช้รถ
ตอนนี้ เรากำลัง ทำ สิ่งนี้เนาะ ตอนนี้เรา กำลัง กำลังฆ่าพวกโจรนะครับเดี๋ยวขอโทษทีค่ะจังหวะไปนิดหน่อยเพราะผมเข้าห้อง นอน เร็วยิง ยิง วิ่ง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  เร็ว นี่เป็นสิ่งที่เราทำได้ เอา เอา เราต้องไปทางมันหรือเปล่า ทางมันอะมาจากไหนอะ ว้าว ตี ตาย จะเออเออ วิ่งวิ่งวิ่ง เร็ว ไม่ได้แล้ว นี่นะตาย เร็ว อ้าว ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ เรากำลัง ล่อเลียง มาจากไหนกันเนี่ย มาจากไหนมันก็สปาวมา ไม่ได้ยิน ยินมาอยู่ อ้าว มาตรงอ้าว ไปอยู่นู่นมานี่ ไปไปอยู่นู่นมานี่มาอยู่นี่มานู่น โอ้โหนี่เขียนว่าอะไร เฮ้ย ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย เร็วเร็วเร็ว วิ่งแล้ววิ่ง ตอนนี้เราก็ได้มีเกมมากมายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เกมใหม่มานะครับเดี๋ยวเกมใหม่ครับก็ทางวันพรุ่งนี้นะครับหนึ่งที่ทำก็ หนึ่งคลิปนะครับ ต้นไม้เลยอุ้ยครั้งแรก เกมไพ่ เฮ้ยมายิงนี่ โอ้โห ต้นไม้ตรงนี้ตรงนี้ คนบ้าอะไรเนี่ย เร็วๆยิงยิงเกมนี้มีเสียงแบบนี้เลยครับ ดูดิ เร็วยิง ยิงยิงเร็วยิงเร็วตอนนี้ละครับจะมีพวกซอมบี้ไล่ตามรถไฟเรานะครับเราต้องยิงมันนะครับ ถ้าเราขโมยตังค์มันไปห้าบาทตอนป ห้าครับ มั่วแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ
เพราะว่าเสื้อมันใหญ่ไปคอมันใหญ่
บาย